ขออนุญาตนะครับมอบช่อดอกไม้นะครับขอ นะครับทีมพลังมดนะครับ
พี่ไมค์ค้างบนครับเอาลงเลยครับเพราะว่ามันดังครับ
ได้ครับครับพอได้ครับ
ยัง
ไม่น่าจะใช่ที่ไมค์อ่ะ น่าจะเป็นลำโพงของโรงแรม
ขออนุญาตนะครับ ขอแทนพลังมดนะครับท่านผู้ใหญ่ อดีตผู้ใหญ่บ้านกกอกนะครับผู้ใหญ่นิ่มเงินนาม นะครับมอบช่อดอกไม้ให้กับลุงพลครับ นะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับแม่ออฟนะครับเป็นตัวแทนของ คุณสมพร นะครับจากประเทศอังกฤษครับ มอบให้นะครับกับ ลุงพลนะครับตัวแทน ของคุณสมพรนะครับน้องปุ๊ก ท่าน ทนายสุรชัยชินชัยครับ ตามด้วยนะครับน้องน้ำมนต์เป็นตัวแทนนะครับจากน้องจอยหมูน้อยนะครับมอบให้กับป้าแต๋นครับ ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับเป็นตัวแทนจากทานตะวันนะครับ99นะครับมอบกระเช้านะครับให้กับลุงพลป้าแต๋นครับ นะครับตามรูป เรานะครับ จากคุณจอยเชียงใหม่นะครับทั้งหมด6ช่อด้วยกันนะครับมอบให้ทีมทนายแล้วก็ลุงพลป้าแต๋นครับเชิญเลยครับ
พี่เมย์หน่อยว่าถ่ายมาตอนนี้ไลฟ์อยู่ไม่สามารถส่งรูปได้
นะครับมอบให้ทุกท่านเลยนะครับมอบให้ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณนะครับทางเจ้าภาพนะครับขอบท่านหัวหน้าทีมนะครับทนายสุรชัยชินชัยนะครับที่ดูแลคดีนี้นะครับเป็นอย่างดี นะครับ ขอบคุณนะครับจากใจนะครับของทีม FC ลุงพลป้าแต๋นนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับนะครับขอบคุณสื่อมวลชนครับ นะครับต่อไปจะเป็นการแถลงข่าวนะครับจากทีมนะครับทนายนะครับแล้วก็ลุงพลป้าแต๋น ครับ
ว่านักข่าวเขาตั้งอะไรตรงนั้นไม่รู้แล้วมันก็